เกรท วรินทรออกอาการเขินเมื่อพูดถึงนางเอกร่วมช่องคนนี้จนมีพิรุธค่ะ เป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่ยังโสดแถมเป็นโสดคนเดียวในแก๊งเพื่อนด้วยสำหรับเกรท วรินทรและเป็นความโสดสนิทที่ทำให้หลายครั้งหนุ่มเกรทมักจะโดนแซวเรื่องสาวๆอยู่บ่อยครั้ง แถมเมื่อไม่นานมานี้คุณแม่ยังมอบทองคำมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท ให้กับว่าที่ลูกสะใภ้อีกด้วย ล่าสุดในคลิปเซอร์รายการสามแซบหนุ่มเกรทโดนพี่หนุ่มกรรชัยถามถึงเรื่องสาวอีกแล้วค่ะว่า มีมองผู้หญิงคนไหนอยู่บ้างไหมเกรทบอกว่าก็มีบ้างนักแสดงน่ารักน่ารักแบบนี้ แต่ไม่ได้แอบหวัง อย่างเช่นใครกันอแมนดาก็เล่นละครด้วยกันเคยมีข่าว ลิงลิงล่ะ หลังจากเกรทยิ้มเขินๆเอาเป็นว่า ต้องมารอติดตามกันแบบเต็มๆในรายการสามแซบเทปวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมนี้กันค่ะ